กราบสวัสดีนะครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาแกล้งแฟนนั้นทุกคน ก็ จะแกล้งมันใช้ให้เราเปลี่ยนเครื่องนะทุกคน
เห็นหยัง
มี <laughs> อ๋อเครื่องแตกด้วยเนี่ย
บ้า
อีหลี ก็กราบสวัสดีนะครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาแกล้งแฟนนั้นทุกคน ก็ จะแกล้งมันใช้ให้เราเปลี่ยนเครื่องนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแกล้งมันดูรถมัน นี่นะทุกคนรถมันนะ เราจะแกล้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้มันก็ ในบ้านนะทุกคนเข้าไปดูมัน มันยังไม่รู้นะ เอาไป มันก็ เสียงเฮ็ดยังก่อน ฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ปีเฮ็ด
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรก็เฮ็ดยังอยู่
เคียงสัว
มันกำลังกินนะทุกคน นี่ยังก่อน
เคียงสู
เข่งสูแซ่บบ่แซ่บบ่ เนี่ยดูมันดูมัน
หยอดน้ำมันเครื่องให้กูนะ
เอาไหมเอาไหมยังก่อนสวัสดีดูสวัสดี
หยอดน้ำมัน เดี๋ยว
สวัสดีนะ
กูไปเฮ็ด สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้ำค่ะ
เยส ก็ โอเคครับน้องๆก็จะมา เปลี่ยนให้มันเลยนะทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆเลย มันบังอาจใช้เรานะทุกคน แกล้งแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมขันแป๊บนึงนะครับ รถมันก็จัดลาวๆนิดนึงนะทุกคน โคตรลาวอ่ะ เนี่ยบอกไปนั่งผลกันเลย ขันก่อนนะทุกคน ดู บางอาจมันทำมือเราดำทุกคนดู เดี๋ยวมันต้องโดนแกล้งทุกคนมันไม่รู้มันไม่รู้ เอาไปดู เนี่ยทุกคนกำลังเปลี่ยนนะ กำลังเปลี่ยนนะทุกคนรอก่อนรอก่อนยังไม่รู้ว่าเราจะแกล้งอะไรมัน แบบ เนี่ยทุกคนเราก็ ถ่ายออกให้มันแล้วนะวันนี้ก็จะเติมให้มันนะทุกคน
ถ่ายออกยังคือเล่าแท้
เปลี่ยนออกนะทุกคนเปลี่ยนออก น้ำมันก็ คัดก้อนนะทุกคน มันก็ยัง ไม่รู้ตัวนะทุกคนว่าเราจะโดนแกล้ง รับไปครับ นี่นะทุกคนก็เปลี่ยนให้มันเสร็จแล้วนะ แล้วทุกคนมาดูคราบที่มันหก ดู <laughs> ไม่ต้องทำให้มันดีนะทุกคนมัน ต้องทำให้มันแบบนี้แหละมันถึงจะ ดัดเส้นมัน
ดัดสิ
รถเรา เสร็จ นี่นะทุกคนก็ เสร็จแล้วนะทุกคนก็ ดูน้ำมันเครื่องมัน เลอะเต็มเลยทุกคน มันก็ยังไม่รู้นะว่าเราจะแกล้งอะไรมัน เดี๋ยวมาดูมัน แล้วสิกลับตอนไหนไปเนี่ย ฮะ
ไปกับจังหน่อย
นี่ทุกคนก็ดูรถเราไว้นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะ แล้วก็จะเปลี่ยนล้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ชุดหน้าใหม่นะครับ เป็นชุดหน้าดิสข้างคำนะครับ เดี๋ยวรอมันกลับบ้านกันทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ดู ทุกคนมันกำลังจะไปนะทุกคนแผนเรากำลังจะสำเร็จดูทุกคนดู กำลังจะไปแล้ว ดูนะทุกคนรอดู มันกำลังจะกลับบ้านแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ทุกคนมันเดี๋ยวมันจะทักมาหาเรานะทุกคนเดี๋ยวรอดู นั่งรอเลยทุกคน นี่นะทุกคนมันทักมาแล้วว่ากลับบ้านไม่ได้นะทุกคนดู โคตรโง่ทุกคนดู แล้วเราจะไปรับมันนะทุกคนไปดูว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนดู ไปกัน โอเคครับน้องๆเรากำลังจะไปรับมันนะทุกคน ดูมันไปได้ยังไม่ไกลเลยทุกคน นี่นะรถเรานะ โคตรโง่เลยทุกคนมันเราหลอกมันว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แต่เราแกล้งมันนะทุกคน
Okay.
นี่ยังเราเป็นยัง ฮะ
มึงเห็นหยังให้กูเรียก
ที่ว่าห่าง
มึงละ
มันเป็นหยัง มี <laughs> อ๋อเครื่องแตกด้วยเนี่ย
บ้าค่ะ
อีหลีอ่ะ อ๋อ เดมึงขี่มาหอดใส่
โอ้ย
เบิ่ง คนดู นี่
ยา
ก็โอเคครับน้องๆก็แกล้งมันเสร็จแล้วทุกคนนะทุกคนก็เห็นอยู่นะเมื่อกี้ ใครอยากให้ทำอาชีพแกล้งมันอะไรต่อไปเม้นต์มาใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามช่อง
Okay.
YouTube ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ